นี่ยี่ห้อเอาซื้อถุงใหญ่ไปเลยจ้ะ
Meow.
อาหารแมว ซื้อถุงใหญ่ไปเลย ประมาณ400กว่าจ้ะถุงนี่ถุงใหญ่400กว่า
Meow cut.
ฮะ
Sterilize. The cat not can have them.
อ๋อสำหรับแมวที่เฮ็ดหมันนะจ๊ะ สำหรับแมวที่ทำหมันนะคะแล้วก็ มันจะเป็นของเล่นแมวจ้ะ ไว้สำหรับใส่อาหารให้แมวเนาะจ้ะเนาะอุ้ยน่าฮักแท้พี่น้อง น่ารักมากเหมือนกันนะคะมาเบิ่งตรงนี้นะคะ ต้นนี้ดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ เอาพ่อใหญ่ยางไปใส่ละเมื่อกี้แล้วยางเข้ามานี่ ดอกไม้แขวน จ้ะวันนี้สวยเนาะ อันนี้ที่มีอยู่บ้านละจ้ะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แบบนี้อะไรนี่ งามจ้ะพี่น้อง เบิ่งอุ้ยอันนี้ก็สวย นี่ค่ะ สวยเนาะ ว่านหางจระเข้ กระบอกเพชร นะคะมีแบบนี้นะ แล้วก็มี บ้านเราเอิ้นว่าต้นอิหยังก็งาช้างแม่นบ่จ้ะ นี่เนาะมีแบบนี้แล้วก็แบบ ลายนะคะ อุ้ยแบบนี้ก็สวย แต่ราคาก็หลายตังค์ หลายบาทจ้ะ อันนี้ก็งามนะพี่น้อง อันนี้129โครนจ้ะ สวยมาก ดู ว้าวป้าป๋าดูสิ ป้าป๋าดู สวย ไปจ่ายตังค์ที่ไอเช็ค โอ้ป้าป๋าดูสิเนี่ย They don't have flower ready?
Mm.
นี่โอ้น่ารัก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  ต้นอีหยังบุนี่จ้ะ คือต้นอีหยังบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ
Not finish.
ไม่แค่นี้พ่อใหญ่วะกินบ่ได้เด้อพ่อใหญ่วะ นี่เด้อบล็อกไปปลูกแต่ว่าปีนี้ตีจะบ่ซื้อแล้วค่ะ เพราะว่าตีจะใส่ของแบบอยู่บ้านเนาะ ของเฮาอันเองจ้ะ โอ้โอ้อะไรนะ
Let's put this one long time.
What this one?
It's for making maybe
Mix.
To make
No, this one mix with dirt. ใช่ How much นี่
Huh?
How much?
Go.
ก็ You take one?
Take one because I have plenty on this here.
Okay. อ๋อปัญญาจะซื้อเห็ดเหรอ You gonna take for เห็ดเหรอ
Nah.
ว่า อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ เมื่อกี้ข้าวต้มกุ้ยเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตนำค่ะ อัปเดตอาการที่เว้าไปเมื่อวานนะจ๊ะเนาะ ในคลิปหลูนะคะ ที่บอกว่าตีขาเป็นขาลอยนะจ๊ะ จ้ะเนาะ มื้อนี้ตีมีผัดข้าวเต้าหู้ปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผัก ใส่เห็ด เห็ดเผิ้งหวานนะคะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ ทอดไข่ใส่บวบนะคะเนาะ บวบหวานจ้ะ กินส่ำนี้แหละจ้ะมื้อนี้ กินพอมีแฮงจ้ะ มื้ออื่นตีก็สิไปบ้านพักร้อนนะจ๊ะเนาะ เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะมันนั่นเนาะค่ะ ตีกลับขึ้นมาจากที่ว่าตีลงคลิปไปเนาะ กลับขึ้นมาจากร้านค้านะคะ ไปซื้ออาหารเนาะค่ะ กลับมาแล้วตีมาเมี้ยนบ้านนะคะ แล้วตีก้มนั่งเก็บอีหยังเนาะค่ะ ในพื้นของเล่นลูกนะคะ เลโก้เนาะจ้ะ ของเล่นลูกเนาะ แล้วทีนี้ตีสิลุกขึ้น ตีลุกขึ้นบ่ได้แหมจ้ะ คือมันลอยไปเลย ตีต้องคลาน คลาน คลาน แล้วก็มาพยุงโตนะคะ เอามือสองมือนะคะ ดันโต๊ะนะคะ โต๊ะโซฟานะคะ ดันเอาโต๊ะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ ก็พอจากนั้นก็หิวข้าว ก็ไปเฮ็ดกับข้าว แล้วก็มาเอาของในช่องแข็งนะคะ ตู้แช่เนาะ ก็จะต้องนั่งลงข้างล่างนะคะ เพราะไอ้ตู้แช่ของตีมันจะอยู่ข้างล่างเนาะ นั่งลง ทีนี้ก็ลุกขึ้นบ่ได้อีก ก็ขาเป็นขาลอยไปเลยค่ะ ตีก็ต้องคลาน คลาน คลาน แล้วก็เอามือไปจับเก้าอี้ แล้วก็พยุงโตขึ้นจั่งซี้นะคะ อยู่หั้นสองเทื่อเนาะ นั่นแหละค่ะ ตีก็เซาเบิ่งอาการเจ้าของ มื้อที่สองมามันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเจ็บขา เจ็บแบบลูกมันนั่งตักนะคะ แบบบ่ได้เลย เจ็บแฮงค่ะ เป็นอยู่หั้นสองมื้อ ตีก็ที่แรกว่าตีคิดว่าเจ้าของเป็นโควิด ก็ตรวจโควิดเนาะ ตรวจไปแล้ว พ่อใหญ่ตรวจให้ บัดพ่อใหญ่เฮ็ดตก เฮ็ดตกลงพื้นนะคะ เอาขึ้นมามันเป็นสีสองขีดเนาะ ก็บ่แน่ใจ ก็ตรวจใหม่ ตรวจใหม่ก็บ่เจอจ้ะ ก็แม่นว่าเจ้าของเป็นโควิดเนาะ โทรบอกบอกก้อย เขาบอกก้อยว่าสงสัยหนูเป็นโควิดป้าหนู มันขาอ่อนแรงอะเจ็บตัวเสร็จนะคะ บอกก้อยก็เลยว่า บอกก้อยก็เป็นห่วงเสร็จนะคะโทรมาถามอาการ สรุปแล้วว่าบ่ได้เป็นดอกป่าเลยว่ะ ไม่ได้เป็นจ้ะไม่ได้เป็นโควิด เป็นแค่คนคนเดียวมื้อหนึ่งสองมื้อ นะคะมันยายตีเอามันดูบ่เป็นจ้ะ หมู่ตีก็เป็นจ้ะ เป็นทั้งครอบครัวเลยแต่ว่าตีกับผู้ใหญ่บ่เป็น เพราะว่า ส้มตีจะกินอันนะคะกินยา เป็นยาน้ำมันตับปลาเป็นยาอันวิตามินซีเป็นสิ่งนะสิคะกินกันไว้เนาะอุ้ย โอ้ย เฮ็ด เกี่ยว กับว่าเป็นจ้ะ เฮ็ดมันเหลืองมันกับมือนออก มาเลยจ้ะมาเด้อไปหามันเจจ้ะ อาหารคนป่วยจ้ะนี่ข้าวต้มกุ้ยพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่โทรไปบอกรถ ถามรถจะพาไปส่งไปบ้านพักร้อนจ้ะ วันไหนเราเรื่องอาจจะไปแล้ว ตีหัวซึกขาดอยค่ะตียางเดียวตียางคือยางเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะยางย่างบ่ได้จริงเนาะ คิดดูได้จ้ะ รู้สึกว่านี่บ่คนที่เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตมันเป็นจังซี่บ่อาการแบบนี้บ่คิดอยู่จ้ะ มันประกาศบอกแม่ด้วยจ้ะ ผมจะบอกว่าวันเสาร์นะพอดีใหญ่โทรมาซุ่มสายกันเนาะค่ะใน Messenger เนาะใหญ่เลยถามว่าเป็นไงดีขึ้นหรือเปล่าก็บอกว่า ดีขึ้นแล้วบอกแต่ใหญ่จ้ะแต่บ่บอกแม่อยากน่าเป็นห่วงคือตอนโอกัวเพิ่นติดโควิดเนาะเข้าไปบอกเล่านะคะ แล้วก็ไห้เนาะค่ะว่าลูกหลานเป็นติดโควิดจังซี่ค่ะ ก็เลยบอกว่ามันติดอยู่แต่ว่ามันบ่มีอาการรุนแรงสิค่ะ บ่น่าเป็นห่วงสิเนาะ เรื่องว่าเนาะจ้ะต้องเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ลูกสิเป็นหยังกะห่วงคือเก่า ต่อให้เฒ่าให้ใหญ่แล้วก็ห่วงคือเก่าจ้ะลูกหลานเนาะ แซ่บไปจ้ะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง คือยังไงมันก็ง่ายจ้ะ
I take a thing and a half.
อันนี้พ่อใหญ่เตรียมอุปกรณ์เตรียมของ ว่าจะเอาหยังไปบ้านพักร้อนแน่นะคะ คิดออกอย่างไรก็มาวางไว้คิดออกตัวใดก็มาวางไว้ตัวนี้มันสิบ่ลืม ถ้าตอนนั้นเข้าไปเข้าบ่เตรียมของไว้ แต่เวลาไปเจ็บไปเก็บไปเตรียมของเนี่ยลืมจ้ะ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้เราจะขอตัวไปกันก่อนนะคะเนาะ ลืมมาจ้ะ เดี๋ยวไปเตรียมของค่ะพี่นาย ไปค่ะคลิปนี้พามากินสนิทจ้าแล้วก็อัปเดตอาการป่วยบ่สบายพี่น้องได้ฟังน้ำหนักจ้ะเนาะคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บาย